ดิฉันนางสาวพิมพ์มาดา เขียวแจ่ม ม ห้าศูนย์หนึ่ง เลขที่ ยี่สิบสอง วันนี้ดิฉันจะมาทำกิจกรรมที่ สิบเจ็ดจุดสี่ การระบุพิกัดของดาวในระบบพิกัดศูนย์สูตรค่ะ ขั้นแรกเราจะสร้างชิ้นงานจากกิจกรรมที่ สิบเจ็ดจุดสาม กันก่อนค่ะ เมื่อเราสร้างชิ้นงานในกิจกรรมที่ สิบเจ็ดจุดสาม แล้ว เราก็จะมาเริ่มทำกิจกรรมที่ สิบเจ็ดจุดสี่ กันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้คือการสร้างเส้นวงกลมชั่วโมงค่ะ โดยเราจะแบ่งเส้นศูนย์สูตรฟ้าออกเป็น ยี่สิบสี่ ช่องเท่าๆกัน และกำหนดเลขชั่วโมงในแต่ละช่องค่ะ ต่อมาเราก็จะทำการวัดองศาค่ะ สุดท้ายเราก็จะนำสติกเกอร์มาติดตามพิกัดที่ระบุไว้ตามหนังสือค่ะ จากการทำกิจกรรมจะเห็นว่าไม่ว่าผู้สังเกตจะอยู่จุดไหน ตำแหน่งของดาวในชิ้นงานทั้งสามชิ้น ก็ยังจะคงที่เสมอ สรุปได้ว่าพิกัดของดาวฤกษ์ในระบบพิกัดศูนย์สูตรจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามละติจูดของผู้สังเกตค่ะ